คนให้เสียง ญี่ปุ่น ไทย ตัวละคร Haibara Ai ผู้ให้เสียงพากย์ญี่ปุ่น
林原めぐみ。
ダメよ、博士。
ギク
もう、メタボなんだから一つだけよ。
ギョエー、アイくんは厳しいな。
ผู้ให้เสียงพากย์ไทยดั้งเดิม น้าเปียกวิภาดาจตุยศพร ส่วนมากจะให้เสียงตัวละครนางเอกส่วนใหญ่
ไม่ได้นะด็อกเตอร์
อะเจ๋ย
แหมเริ่มอ้วนแล้วนะคะให้อันเดียวนะ
หนูอายเข้มงวดจังเลย
ผู้ให้เสียงพากย์ไทยจำเป็น แป้งนยรัตน์ธนวัยโกเศศหรือแป้ง Zbing
ไม่ได้นะคะด็อกเตอร์
อะเจ๋ย
แหม เริ่มอ้วนแล้วให้อันเดียวพอนะคะ
หนูอายเข้มงวดจังเลย
หากท่านผู้ชมชอบเสียง Version ไหนสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายใต้คลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอยอมให้เธอได้ทุกอย่างให้ฉันรักได้ปะ